บ่อยสิ
วันนี้เราอยู่ที่ชาร์ลอตวิลล์นะคะ ตรงเลียบมอเตอร์เวย์ช่วง อ่า ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรวะ หทัยราษฎร์นิมิตรใหม่
ก็อืมบอกให้
อืม อันนี้เป็น
บอกเขาเรียกประมาณสิบช่างแล้ว
Panasonic เขาอันนี้เขาเรียกมาประมาณสิบช่างแล้วนะคะ ยังยังไม่หาย อันนี้ตัดล้างอีกแล้ว
เรา จะเป็นช่างคนสุดท้ายที่ยังแก้ไม่หายเหมือนเดิม
<laughs>
เป็นไรมึงอ่ะ
หลานมันจะหนีกลับสิงเล่า
ง่วงนอนปวดหัวเลย
บ่นมาก
บ่นสิ
ไม่รู้จะบ่นอะไร
น้ำครับผมน้ำครับ
บ่นให้ให้พี่เต้ยกัน
น้ำน้ำครับพี่น้ำให้มึง
อือหือ
เอาแก เอา
โอ้
กินไม่ได้เนี่ย ไม่ใช่ไม่ได้
อย่างโส
พูดด้วยสิ พูดด้วยสิ
เอ่อ อันนี้ที่เห็นนี่จะเป็นคราบวุ้นนะคะ ที่มันเป็นอันเนี้ย เงาเอามือเขี่ยๆ อันนี้จะเป็นวุ้นนะคะ
เป็นวุ้นไม่ใช่ขี้บอกที่เคลียร์
เป็น อันนี้เป็นคราบเชื้อรา ลูกค้าเห็นยังเนี่ย
ยัง
หนู ตามลูกค้าหน่อย บอกพี่ครับเชิญด้านนอกหน่อย หรือว่าไม่ได้ล้างแอร์เป็นปีวะเนี่ย
กี่เดือนของเขาก็
อ๋อ สวยงามมาก เชื้อราทั้งนั้น ฮะ นี่อยู่ในห้องนี้อยู่ในห้องนี้เคาะเคาะประตูห้องนี้ เนี่ย ห้องที่มีหมาเนี่ย นี่นี่
เข้าทรงเดวนี้
ขวานนี่เคาะประตูห้องนี้ ดูไหมคะ
ดูความโส
ข้าวซอยวุ่นวาย เห็นไหมคะ
อืม
เชื้อราทั้งนั้น
ค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วด้านหลัง
ค่ะ
นี่เชื้อราขึ้นมาจนกระทั่งถึงนี่แล้วค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ เอาเวลาชุดใหญ่ไป
ใช้แป้งในห้องปะคะ
ไม่ใช้ค่ะไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้แป้งในห้องใช่ไหม โอ้ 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 เนี่ยพวกนี้มันจะทำให้น้ำหยด
ค่ะ
เพราะพวกนี้มันจะกลายเป็นขี้เลน
ค่ะ
วุ้นที่ถาดน้ำทิ้งนะคะ
ค่ะ
พวกนี้มันจะไปอุดตาม
ค่ะ
ท่อน้ำทิ้ง